สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็อยู่ในช่องยายพันธุ์คือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาอัปเดตหมอลำ อันสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นนั่นแสดงอยู่สมุทรเจดีย์ สมุทรปราการ กำลังเริ่มแล้วจ้า เอฟซีกำลังหลั่งไหลเข้ามาเต็มอยู่พี่น้อง ผู้ใดก็เร็วๆ เด้อ เดี๋ยวบ่ทันเด้จ้า เดี๋ยวจิบ่ได้เข้าไปอยู่ใกล้ๆ เด้ หน้าเวทีเด้อจ้า เร็วๆ เด้อจ้า เอฟซีหลั่งไหลเข้ามาเต็มพี่น้อง บ่ว่าแต่ไปแสดงอยู่ไสเนาะ เอฟซีไปหม่องใดอันเวทีแตกหม่องหั้นพี่น้อง ไปเข้าไปฟังแม่ๆ เอฟซีเพิ่นมาคอมเมนต์เนาะจ้า สมุทรเจดีย์ สมุทรปราการเริ่มแล้ว สาวน้อยสอง สาวน้อยสองนะจ้า ไปฟังแม่ๆ เอฟซีเพิ่นคอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะ สุดยอด ว่าซั่น ชลบุรีวันไหนคะ ผู้นี้ถามว่าชลบุรีมื้อใด เอา บ่แม่นลาวผ่านมาแล้วบ่ หรือสิอันไปอีกเนาะ ชลบุรี สาวน้อยเสื้อดำฟ้อนงาม ว่าซั่น สาวน้อยเสื้อดำฟ้อนงาม ว่าซั่น สองสาว สมุทรปราการครับ ที่ไหนวันนี้ สมุทรปราการครับวันนี้ เพิ่นนะ เอฟซีเพิ่นตอบมาเนาะ เอฟซีเพิ่นก็ตอบนี่ คนเยอะมาก สวัสดีครับพ่อโจ อลังการมากค่ะ คำแคนคำใจ คำแคนคำใจ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยครับ สุดยอดจ้า ว่าซั่นเพิ่นว่า กำลังใจพ่อโจ น้องอุ๋งอิ๋ง รักครับสาวน้อย ทั้งสองวง ว่าซั่น รักทั้งสองวงเด้อ เพิ่นว่า ผู้นี้ว่า สองแล้วครับ กำลังไปครับ ว่าซั่นผู้นี้ กำลังใจหนุ่มโจครับ สวยงาม สวยมาก สุดยอดจ้า ว่าซั่นเพิ่นว่า ใกล้ๆ กรมอู่ทหารเรือค่ะ ว่าซั่นผู้นี้ เวทีงามคัก ว่าซั่น พระเอกเก่งมากเลยค่ะ สวัสดีครับ คิดถึงเด้สาวน้อย อยู่ไสน้อผู้นี้น้อ จักว่าคิดถึงสาวน้อย สวัสดีครับ สุดยอดแห่งความอลังการ และทันยุคทันสมัยจริงๆ ค่ะ ว่าซั่น ผู้นี้ว่า ฝนตกบ่ค่ะ อุบลฝนตกแฮง เบิ่งมื้อนี้ คืนนี้ ว่าซั่น โอ้ย ผู้ใหญ่บ้านลาวก็เขียนนั่นน่ะบ่เนาะบาดนี้ สวัสดีค่ะ บอสโจ สวัสดีค่ะ บอสโจ 4 ทุ่มเจอกันครับ สวัสดีครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง มาเมื่อไหร่กับน้องอุ๋งอิ๋ง ผมต้องไปชมแน่นอนครับ ไม่เคยติดตามวงไหนมาก่อนครับ ผมอยู่ใกล้ๆ นี้เอง ประมาณ 6 ถึง 7 โลนี่แหละ พะนะว่า สวัสดีค่ะ หน้างาม สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพ่อโจ มื้อนี้ทีมไลฟ์ขึ้นปกติเด้อครับบอส สวัสดี ทักทาย สบายดีครับ กำลังรับชม กำลังรับชม เพิ่นฟัง รับชมอยู่บ้านเนาะ คิดฮอดบ้านเด้ ม่วนคือเก่าครับ เล่นจังหวัดไหน สวัสดีค่ะ เล่นอยู่ที่ไหนครับ อุบลราชธานีฝนตก ว่าซั่น ผู้นี้ว่า อยู่ฝั่งไหนคะ อยู่ฝั่งไหนครับ ว้าว หัวเราะ หัวเราะ บักเงาะ บักเงาะกัดบ่เลิก บักเงาะกัดบ่เลิก ว่าซั่น <coughs> บักเงาะจะกัดบ่เลิกพุ้นนา อย่าย้อนเรามักหลาย เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาอีก คิดฮอดบ้านเด้ บ้านเราเอง ต้องข้ามเรือฝั่งปากน้ำค่ะ อยู่ฝั่งสมุทรเจดีย์คนเยอะมาก อยู่ฝั่งสมุทรเจดีย์ค่ะ ชมอยู่ที่เทพารักษ์ค่ะ สุดยอดเลย ลูกชายสู้ๆ เด้อทุกคน คนดัง ผู้นี้ว่า อีหล่ามาบ่จ้า อยู่ฝั่งเจดีย์หรือฝั่งปากน้ำคะ อ้ายนนท์ อีหล่า อ้ายนนท์ อีหล่าน้อยมาบ่จ้า มื้อนี้ เล่นฝั่งไหนคะ ฝั่งในเมืองหรือว่าอีกฝั่งตรงข้ามคะ ผู้นี้ถามว่าอยู่ฝั่งใดว่าซั่น ม่วนๆ จวดๆ เจ้าๆ ปังๆ ดังๆ ค่ะ บอสโจ ตัวจริงหล่อมาก ในจอเด้จ้า แม่นอยู่ ลาวหล่อ ลาวอันเห็นตัวจริงหล่อหล่อ ผู้น้อยๆ เด้ พี่น้อง ตอนมาญี่ปุ่นแหม เข้าไปเบิ่งนี่ โอ้ย ลาวผู้โตน้อยๆ หล่อกันหล่อพี่น้อง บัดเบิ่งในอันจอจั่งซี้บ่หล่อเด้อ เห็นตัวจริงลาวหล่อหล่อ อลังการมากค่ะบอส น้องอุ๋งอิ๋งไปไหม มีแต่ส่งรูปหัวใจเป็นแถวเลยพี่น้องพุ้นน่ะ มีแต่รูปหัวใจพลัง พลังส่งใจให้ สวัสดีครับบอส พ่อโจ พุ้นน่ะ มีแต่รูปหัวใจ มีแต่เพิ่นส่งรูปหัวใจมาเป็นแถวพี่น้อง ฮัก 100 เปอร์เซ็นต์ สุดยอด มีแต่รูปหัวใจมาจั่งซี้ล่ะ เพิ่นส่งมาจั่งซี้ล่ะนี่ กำลังใจ รัก ส่งหัวใจมาให้เนาะพี่น้อง เพราะเจาะว่าซั่น การบัดนี้กะ เพิ่นกำลังเล่น กำลังอันแสดงกันเนาะจ้ะ ยายพันธุ์กะอ่านข่าวแล้ว แล้วก็สิเข้าไปเบิ่ง ย้านบ่ทันหมู่คือกันล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็อัปเดตไว้แค่นี้ก่อนเด้อล่ะจ้ะ เข้าไปเบิ่งก่อน ย้านบ่ทัน เบิ่งอยู่ญี่ปุ่นจ้ะ อันมื้อนั้นก็เบิ่งท้าวอันแก้วหน้าม้า เบิ่งก็จะแม่นตลกหลาย ม่วนหลาย หัวอยู่ผู้เดียวพี่น้อง คือผีบ้านี่ล่ะ ว่าฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า เดี๋ยวมื้อหลังเจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ